สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนการอัพเลเวลนะทุกคนแล้วก็การอัพค่าพลังให้สูงที่สุดนะผมสำหรับนักเตะ standard ที่ค่าพลังสูงที่สุดเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เอ็มบัปเป้ทุกคนลิโอเนลเมสซี่ครับผมเควินเดอบรอยน์ครับผมยานโอบลักครับผมคริสเตียโนโรนัลโดเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์และ เนย์มาร์เองนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ 9 นักเตะการ์ด standard ทุกคนที่ค่าพลังสูงที่สุดนะทุกคนก็อัพยังไงกันบ้างให้ค่าพลังสูงแบบนี้ทุกคนก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนมาเริ่มกันที่คนแรกนะทุกคนนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เองนะครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะทุกคนเลเวลตันนะผมแล้วก็ค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ 100 เลยนั่นเองนะทุกคน ก็อยากให้ค่าพลังตัน 100 ก็อัพตามนี้เลยนะทุกคนก็อัพไปที่ shooting นะทุกคนอันแรกนะผมอัพไป 6 เลยนะครับผมแล้วก็ pressing ไม่ต้องอัพนะทุกคนก็คือเป็น0นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ dribbling อัพไป4นะทุกคนแล้วก็ dexterity นะทุกคนอัพไป8เลยนะทุกคนแล้วก็ lower body stat 4นะทุกคนแล้วก็ aerial stat 4นะทุกคน ก็ตัวเลขตามนี้เลยนะครับ 604844นะทุกคน 604844นะครับผมจำให้ดีนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผม shooting 6 pressing 0นะผม dribbling 4 dexterity 8นะผม lower body stat 4นะผมแล้วก็ aerial stat 4นี่นะครับผมสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็อัพตามนี้นะทุกคนเลเวลตันจะอยู่ที่ 97 นะทุกคนแล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะผมจะอยู่ที่ 100 เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตามนี้เลยนะครับและไปต่อคนต่อมาแล้วผมก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะทุกคนสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมอยู่ในตำแหน่งปีกขวานะผมหรือว่ากองหน้าฝั่งขวานี่นะทุกคนก็เลเวลตันนะผมแล้วก็ค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ 100 เลยนั่นเองนะครับ ก็อยากอัพพลังให้ตัน 100 ก็อัพตามนี้ได้เลยนะทุกคน อัพไปที่ shooting 4นะทุกคน pressing 4นะครับผมแล้วก็ dribbling 8นะทุกคนแล้วก็ dexterity 8นะทุกคนแล้วก็ lower body stat 4นั่นเองนะทุกคน ตามนี้เลยนะครับ 44884 นะทุกคน ย้ำนะครับว่า 44884 นะครับ ก็อัพตามนี้เลยนะครับ ก็ค่าพลังตันจะอยู่ที่ประมาณ 97 นะทุกคน แล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะครับผมจะอยู่ที่ 100 เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์การ์ด standard นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะทุกคน shooting 4 นะครับ pressing 4 ครับ dribbling 8 ครับทุกคน dexterity 8นะผมแล้วก็ lower body stat 4นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไปอัพกันด้วยทุกคนจะให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัน 100 นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยครับทุกคน และไปต่อคนต่อมาผมก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนตำแหน่งกองหน้านะผมหรือว่า CF เลยนะทุกคนก็เลเวลตันนะครับผมค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 เลยเช่นกันนะครับ ก็สำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนถ้าอยากไปตัน 100 ก็อัพตามนี้เลยนะครับ shooting 8 นะทุกคน pressing 0 ครับ dribbling 4 ครับทุกคนแล้วก็ dexterity 10 เลยนั่นเองครับ ต่อด้วย lower body stat 4 นะทุกคนแล้วก็ aerial stat 4 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน 80 40 44 นะทุกคน 80 40 44 นะครับ ก็อัพตามนี้นะทุกคนค่าพลังตันจะอยู่ที่ประมาณ 97 นะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะครับผมจะอยู่ที่ 100 เลยนั่นเองนะครับอ่ะมาย้ำกันอีกทีครับทุกคนสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ shooting 8 นะทุกคน pressing 0 dribbling 4 นะทุกคน dexterity 10 นะครับผมแล้วก็ lower body stat 4 นะครับผมแล้วก็ aerial stat 4 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็อย่าลืมไปอัพกันด้วยนะผมจะได้คีเลียนเอ็มบัปเป้ตัน 100 นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนไปต่อคนต่อไปนะครับ คนต่อมาก็ยังอยู่ในทีมเปแอสเชทุกคนนั่นก็คือเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับก็สำหรับเลโอเนลเมสซี่ทุกคนมาในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวานะครับผมก็จะตัน 100 เลยนะครับผมเมื่ออัพค่าพลังสูงสุดนั่นเองนะทุกคนก็อัพตามนี้เลยนะครับผมก็อัพตามนี้เลยนะทุกคน อยากให้เลโอเนลเมสซี่ตัน 100 ก็อัพนี่เลยครับผม shooting 4นะครับ pressing 4ครับทุกคน dribbling 8นะผมแล้วก็ dexterity 8นะผมและก็ปิดท้ายด้วย lower body stat 6นั่นเองนะทุกคนจำตัวเลขให้ดีนะครับ 44886นะผมสำหรับเลโอเนลเมสซี่ ตามนี้เลยนะครับก็ค่าพลังตันจะอยู่ที่ประมาณ 97นะทุกคนแล้วก็เมื่ออยู่ในทีมที่สมดุลก็จะตัน 100นั่นเองนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ก็มาย้ำอีกทีนะครับ shooting 4ครับทุกคน pressing 4ครับ dribbling 8ครับทุกคน dexterity 8นะผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย lower body stat 6นั่นเองนะทุกคนก็ไปอัพตามนี้เลยนะครับผมจะได้เลโอเนลเมสซี่การ์ด standard ที่ตัน 100นั่นเองนะครับไปกันต่อคนต่อมาทุกคนนั่นก็คือเควินเดอบรอยน์ผมหรือว่า KDB นั่นเองนะครับก็สำหรับเควินเดอบรอยน์นะทุกคนค่าพลังตันจะอยู่ที่ 99 นั่นเองนะครับก็สำหรับเควินเดอบรอยน์ทุกคนค่าพลังตันจะอยู่ที่ 99 นั่นเองนะทุกคนก็อัพตามนี้เลยนะครับ shooting 4ครับทุกคน pressing 8 นะครับผม dribbling 8 นะครับผมแล้วก็ dexterity 5 นะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วย lower body stat 4 นั่นเองนะครับตามนี้เลยทุกคน 48854 นะครับผมสำหรับเควินเดอบรอยน์นะครับเมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะทุกคนเควินเดอบรอยน์จะอยู่ที่ 99 เลยนั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง AMF นะครับผมหรือว่ากองหน้าตัวรุกนั่นเองนะครับก็มาย้ำกันอีกทีนะทุกคน สำหรับเควินเดอบรอยน์นะครับ shooting 4 นะทุกคน pressing 8 นะผม dribbling 8 นะครับ dexterity 5 นะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วย lower body stat 4 นั่นเองนะครับสำหรับเควินเดอบรอยน์ก็อัพตามนี้เลยนะทุกคนจะได้เควินเดอบรอยน์ตัน 99 นั่นเองนะครับและไปต่อคนต่อมานะทุกคน สำหรับคนต่อมาจะมาตำแหน่งผู้รักษาประตูนะผมหรือว่า GK Goalkeeper นั่นเองนะครับนั่นก็คือยานโอบลักนั่นเองนะทุกคนสำหรับยานโอบลักนะทุกคนจะอยู่ที่ 99 นั่นเองนะครับก็จะอัพตามนี้เลยทุกคนนั่นก็คือ Aerial Stat 4 นะทุกคน Defending 0 นะทุกคนแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับทุกคน GK 1 อัพไป 8 นะผม GK 2 อัพไป 8 นะผมแล้วก็ GK 3 อัพไป 6 นี่นะทุกคนสำหรับยานโอบักก็ตามนี้เลยทุกคน 40886นั่นเองนะทุกคนก็เมื่ออยู่ในทีมที่สมดุลนะทุกคนก็จะอยู่ที่ 99 นั่นเองนะครับสำหรับยานโอบักก็มาย้ำอีกทีทุกคน Aerial Stat 4 นะคน Defending 0 นะครับ GK 1 อัพไป 8 นะคน GK 2 อัพไป 8 นะผมแล้วก็ GK 3 อัพไป 6 นั่นเองนะครับก็จะได้ยานโอบักที่ตัน 99 นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับและคนต่อมาทุกคนนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะผมหรือว่า CR7 นั่นเองนะครับก็สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะทุกคนการ์ด standard นะผมจะตันอยู่ที่ 98นั่นเองนะครับก็อัพตามนี้เลยนะครับทุกคน shooting อัพไป 8 นะทุกคน pressing ไม่ต้องนะครับผมแล้วก็ dribbling 4 นะครับผม dexterity 8 นะครับผม lower body stat 4 นะทุกคนแล้วก็ aerial stat 4นั่นเองนะครับ ตัวเลขตามนี้เลยครับทุกคน 804844 นะครับ เมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดก็จะตันอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับสำหรับการ์ด standard ก็ตามนี้เลยทุกคนมาย้ำกันอีกทีนะครับนั่นก็คือ shooting 4 นะทุกคน pressing 0 ครับ dribbling 4 ครับทุกคน dexterity 8 นะครับผมแล้วก็ lower body stat 4 นะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วย aerial stat 4 นั่นเองนะครับ ก็ไปอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้คริสเตียโนโรนัลโดตันอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับ ไปต่อทุกคนนั่นก็คือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กันบ้างนะผมกองหน้าตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์การ์ด standard นะทุกคนจะตันอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลยครับทุกคนนั่นก็คือ shooting 8 นะผม pressing 0 ครับ dribbling 4 ครับทุกคน dexterity 12 นะครับ lower body stat 4 ครับทุกคน aerial stat 4นั่นเองนะครับ ก็อัพตามนี้ครับทุกคนเมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนะผมจะได้ Erling Braut Haaland ตัน 98 นั่นเองนะครับ ก็จำตัวเลขให้ดีครับทุกคน 8 0 4 12 4 4 นะครับ ก็มาย้ำอีกทีทุกคน shooting 8 นะครับผม pressing 0 ครับ dribbling 4 ครับทุกคน dexterity 12 นะครับผม lower body stat 4 นะครับผมแล้วก็ aerial stat 4 นั่นเองนะครับสำหรับ Erling Braut Haaland ก็ไปอัพตอนนี้ได้ทุกคนก็จะได้ Erling Braut Haaland ตัน 98 นั่นเองนะครับ และไปต่อคนสุดท้ายผมนั่นก็คือเนย์มาร์นั่นเองทุกคนหรือว่าเนย์มาร์ JR นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเนย์มาร์ทุกคนตันอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับทุกคนเมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเนย์มาร์ทุกคนก็อัพตามนี้เลยนะครับ shooting 4 ครับทุกคน pressing 4 นะครับ dribbling 8 ครับทุกคน dexterity 8 นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย lower body stat 4 นั่นเองนะครับ ก็จำตัวเลขให้ดีครับทุกคน 44884 นะครับผมสำหรับเนย์มาร์ JR ก็จำตัวเลขให้ดีนะครับทุกคน 44884 นะครับผมสำหรับเนย์มาร์ JR ก็จะได้ค่าพลังอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับ ก็มาย้ำกันอีกทีครับทุกคน shooting 4 นะครับ pressing 4 ครับทุกคน dribbling 8 นะครับผม dexterity 8 นะครับผมแล้วก็ lower body stat 4 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเนย์มาร์ JR เมื่ออยู่ในค่าทีมที่สมดุลครับผมก็จะอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับ ก็ไปอัพตามนี้กันได้เลยครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 9 นักเตะการ์ด standard ผมที่ค่าพลังสูงที่สุดนั่นเองนะทุกคนแล้วก็วิธีการอัพหรือว่าเทคนิคการอัพนั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คลิปหน้าอยากให้ผมอัพนักเตะแบบไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ หากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.